ไม่ขึ้นเกี่ยวกับหน้าอกนะคะ มันขึ้นที่ลีลา
โอ้ยตัวเองเราเข้าใจนะว่าคำถามเนี่ยมันยากจริงๆเราเข้าใจจริงๆเข้าใจเขา
อ่า
เก่งมากเลยตัวเอง
ยัง
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป เนื้อหามีคำพูดจาทะลึ่ง ลามกอนาจารพวกโลกสวยอย่าเพิ่งมาเสือกดู แล้วอย่าให้กูรู้นะ ว่ามึงมาแอบดู กูจะฟ้องพ่อมึง แต่ถ้ามึงจะดู มึงไปตามพ่อ แม่ มึงมาดูด้วย กูเตือนแล้วนะ ไอ้สัส
มาวันนี้ดีกว่า วันนี้บอกเลยว่า
อ่า
เราพร้อมอีกแล้ว วันนี้เรามาเฉิดฉายวงการน้องๆ PR ก่อนที่จะไปเจอน้องๆเนี่ยเราเนี่ย ต้องขอบคุณลูกค้าก่อน
ใช่ใช่
ผู้ใหญ่ใจดีของเรา
เว็บเกมออนไลน์ SIR 222 รวมเกมชั้นนำเล่นสนุกเล่นง่าย ระบบมั่นคงบริการ 24 ชั่วโมงครับ
โอ้โห เป็นไงเป็นไง
อ่า
โอ้ยคือต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเพราะว่าเรารอมานานแล้ว
<laughs>
ใช่ต้องเอาขอบคุณสิครับอ้าวอย่าลืมนะฮะฝากด้วยฝากด้วยฝากด้วยไป
ฝากด้วย
เว็บเกมออนไลน์ SSIR 222 รวมเกมชั้นนำเล่นสนุกเล่นง่ายระบบมั่นคงเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง เอาละฮะสวัสดีครับผมมาพบกับพวกเราอีกเช่นเคยกับรายการติดอ่างนะฮะผมวันนี้ผมบอกแล้วมาเจอกับน้องๆที่แบบว่าโคตรน่ารักเลยผมบอกเลยเฟี้ยวฟ้าวแนะนำตัวเลยฮะ
ค่ะ ชื่อยุ้ยนะคะ
ญาติเยอะไหมฮะยุ้ย
เยอะค่ะ
อยู่ญาติเยอะ
เป็นบ้านเลยค่ะ
<laughs> อายุเท่าไหร่ฮะ
32ค่ะ
32ไม่น่าเชื่อตอนแรกคิดว่าประมาณ27 28โอ้ไม่จ้าโอ้พระเจ้ามีแผนที่จะทำเพิ่มไหมฮะขยายด้วย
ไม่ค่ะแค่นี้พอแล้ว
เฮ้ยทำไมฮะผู้ชายส่วนใหญ่เขาชอบผู้หญิงที่แบบว่าหน้าอกใหญ่ๆอะไรเงี้ย
มันไม่ขึ้นเกี่ยวกับหน้าอกนะคะ มันขึ้นที่ลีลา
โอ้ยเป็นไงเป็นไง เด็ดเปล่า
สถานะตอนนี้
โสดค่ะ
โสด
สเปคเป็นยังไงคะสเปค
ได้หมดค่ะ
ได้หมดถ้าสดชื่น
ค่ะ
ระวังลื่นถ้าสดจัด เป็นไงเป็นไงเป็นไงคิดเองคิดเองคิดเอง
คิดว่าอวัยวะในร่างกายเราส่วนไหนมีเสน่ห์ที่สุด
จากที่กูสแกนแล้วนะฮะ สแกนแล้วก็ ทุกส่วน
มีเฮ้ย
ทุกส่วนคือ balance กันหมดท่อนบนได้ท่อนล่างดี ดูที่โอ้โหมันไม่มีทิฏฐิอยู่แล้วเพราะกูสแกนแล้ว
มี เรื่องอะไรที่ทำให้เราเสียน้ำได้บ้าง
เสียน้ำตาหรือว่าเสียน้ำอะไร
เสียน้ำอะไรคะ
น้ำตาก็ได้อะ
น้ำตา ไอ้เฮ้ยถ้ากูจะบอกว่าเสียน้ำมันนั้นมันก็จะดูแบบว่าบ้ากามไปหรือเปล่า
อ่า
แค่ดูหนังซึ้งก็ร้องแล้วค่ะ
เคยโดนแฟนทำร้ายไหม
เคย
ทำร้ายทางไหนฮะร่างกายหรือว่าทางอะไร
เหมือนไปมีผู้หญิงคนอื่นประมาณนี้
เสียใจไหมฮะ
ไม่เสียใจค่ะเราหาใหม่ได้
สมมุติดีกว่า สมมุติว่าคนนี้เป็นแฟนแล้วแบบว่าไปมีกิ๊กเราจะได้ไง
ไปเลยไปหาใหม่ได้
ไปเลย หาไม่ได้นิ่งๆ
มานิ่
พูดน่ารักมาก
แต่น่ากลัว
น่ากลัวน่ากลัวถือว่าเป็นความน่ากลัว
เที่ยวไฟลายอย่างเงี้ยได้ไหม
เออ
ใช่
แถววังหินอะไร
ไอสัตว์มึงไปที่อื่นก็ได้ ไม่ใช่มึงทำไมต้องไปวังหินวะกูไม่เข้าใจเลยจริงๆ ไปที่อื่นก็ได้
อ่ะวันนี้เดี๋ยวผมจะมีเกมให้เล่น
อ่ะ
คำถามแรกนะครับ
อ่ะมา
เวลาเอาเข้าแข็ง เวลาเอาออกนิ่ม มีน้ำยืดติดมาด้วย
อะไรวะน่า
ไอติม
เฮ้ย
ไอติมยืดเหรอ
ผิดครับ
มึงให้น้องตอบดิ
อ๋อ
มันฟังไม่ทันอมยิ้มเหรอคะ
เกือบครับ
ดึงยืดยืดออกมาด้วยเป่าเป็นลูกโป่งได้
ถุงยาง
ไม่ใช่
ฝรั่งหมากฝรั่ง
หมากฝรั่ง
โอ้ย
คิดลึกกันเนี่ย
ตัวเองเราเข้าใจนะว่าคำถามมันยากจริงๆเราเข้าใจจริงๆเข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อันนี้เราไม่ได้ตอบถูกนะ
เข้าใจเข้าใจ แต่คือเป็นการให้กำลังใจ
อะไรเอ่ย ต้องทางก่อนเสียบ
คำถาม
ก่อนเสียบ
มีแต่ให้คิดไปเน้น เว้นเหรอคะ
เฮ้ย
ตอบถูก
ดีใจด้วยครับดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วยชื่นใจจริงๆวะ
ข้อต่อไปนะครับ อะไรเอ่ย ชักเข้าชักออก มีน้ำออกเรื่อยๆออก
คำถามมึงนี่หื่นกามมากเลยจริงๆเอาจริง
เฮ้ยเฮ้ย
แปรงฟันเหรอคะ
ถูก
ถูก
ไอ้ถูกแล้ว
เฮ้ยโอ้ตัวเองโอ้ตัวเองเก่งมากเลยนะเก่งมากเลยเก่งมากเลยฮะเก่งมากเลยครับผมโหยน้องเป็นคนที่แบบว่ามี IQ แบบว่าสูงมากเลยนะผมเก่งมาก
อะไรเอ่ย เป็นสัน เป็นนูน มีรู มีขน เป็นสัน
จมูก
จมูกครับ ถูกต้องครับผม
ปรบมือสิขอบคุณมากฮะตัวเองเก่งมากเลยขอบคุณมากฮะอันนี้คือการให้กำลังใจ เพราะว่าในเมื่อคือน้องตอบถูกเราต้องมีการให้กำลังใจอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
เด้งเด้งเดาเดายิ่งเข้ายิ่งแข็ง
เก่งมากเลยตัวเองอะไรอะ
ไอ
อ่ะ
อะไรวะสูบยาง
เฮ้ย
ไหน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 ตัวเองลองทำท่าสูบยางให้ดูหน่อยดิ
ไม่ได้
ไม่ไม่นั่งนั่งเลยนั่งเลยนั่งอย่างไงนั่งอย่างไงนี่แหละนี่แหละคำถามนี่
แล้วถ้าสูบยางไม่เข้าอ่ะ
ที่กูต้องการคำถามนี้เลย
เด้งออกแล้วแหละ
แล้วสรุปถูกเหรอ
ถูกแล้วครับ
ไม่ตัวเองตัวเองนี่ปรบมือเอาแล้วตัวเองตัวเองเก่งมากเลยฮะเก่งมากเลย ยังไงก็สุดท้ายแล้วให้น้องฝากร้านดีกว่า
ค่ะฝากร้าน Twenty ขับด้วยนะคะ
อยู่ตั้งอยู่ณที่
หาไทยราชค่ะ ฝากติดตามเพจติดอ่างด้วยนะคะ
มี YouTube ด้วยนะ
มี YouTube ด้วยนะคะ
เชียร์เป็นไงอะไรนะอะไรนะอีกที
TikTok TikTok
TikTok TikTok
มี TikTok ด้วยนะคะ
เชียร์ถ้ามึงให้กูบอกน้องอีกทีหนึ่งกูว่าน้องด่ากูแน่กูโดนด่าแน่อ่ะสุดท้ายแล้วจอยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีดีกว่า
ต่อไปนะครับ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับเล่นเกมออนไลน์
โอ้โห อ่ะ
@sir222 ระบบมั่นคงเปิด 24 ชั่วโมงครับผม
โอ้ยเปิดบริการ 24 ชั่วโมงนะฮะ
4 ชั่วโมง
รวดเร็วทันใจไปติดตามมาด้วย ขอบคุณครับ